สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 23-29 มิถุนายนของชาววันอาทิตย์นะครับสัปดาห์สู่สิ้นเดือนแล้วเราจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับชาววันอาทิตย์ตั้งจิตไปพร้อมกันนะดูซิว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกบางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยให้ระวังอาการปวดหลังหรือต้องพบแพทย์พบหมอเกี่ยวกับเรื่องฟันนะมีเรื่องบางเรื่องรู้สึกฝืนความรู้สึกไม่อยากทำงานเนี้ยแต่ก็ต้องทำอ่ะมีโครงการที่อยากจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ทำงานอะไรจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับนะและมีผู้หญิงที่มีอำนาจอาจจะเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ถ้ามีปัญหาโดนเอาเปรียบขึ้นลงขึ้นศาล Justice สัปดาห์นี้นะคุณจะได้รับความ ชัยชนะนะครับผมได้อย่างแน่นอนทุกๆอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์คิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอครับผม